ครองแผ่นดิน แต่ยังเป็นเมืองขึ้นของหงสา และเมื่อพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองสวรรคต พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงก็ขึ้นครองราชย์และได้ให้มังสามเกียรติขึ้นเป็นพระมหาอุปราชา และคิดอยู่ตลอดเวลาว่าสมเด็จพระนเรศวรเป็นดังหอกข้างแคร่ จึงมุ่งหวังกำจัดด้วยการลอบฆ่าณเมืองแครง สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงประกาศอิสรภาพเหนือแผ่นดินราชศัตรู ด้วยการทรงพระสุวรรณพิงคาร ลังอุทกธาราเหนือผืนพระสุธาดลแล้วจึงออกโอษฐ์ตรัสแก่เทพเจ้าทั้งหลายอันมีมหิทธิฤทธิ์และทิพยจักษุทิพยโสตซึ่งสถิตอยู่ทุกทิศานุทิศจงเป็นทิพยาน นับการนี้สืบไปกรุงศรีอยุธยาเป็นไทยไม่ได้เป็นสุวรรณปัตภีผืนเดียวกับหงสาวดีอีกต่อไป ไมตรีระหว่างสองแผ่นดินขาดกัน และพระราชปณิธานในอันที่จะทวงคืนความเป็นไทย จึงประจักษ์ดินประจักษ์ฟ้าภายหลังจากการประกาศอิสรภาพที่เมืองแครงสมเด็จพระนเรศวรมีรับสั่งให้รวบรวมชาวไทยอีกทั้งชาวมอญกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินอโยธยาในทันที สะพานแห่งความเป็นไทยทอทอดอยู่เบื้องหน้าณริมฝั่งแม่น้ำสะโตง แม่